ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ไม่ต้องแปลกใจทำไมมาเสนอหน้าเสนอตาแบบนี้นะครับ ก็เนื่องจากปัญหาความจริงมันไม่ใช่ปัญหาครับ เป็นคำถามที่เพื่อนๆถามมา ผมบอกเลยจริงๆ คือตอบไม่ทันนะครับ เพราะการทำคลิปมันเสียเวลาเรื่องตัดต่ออะไรมากมายจริงๆนะฮะผมก็เลยคิดว่า ทำอย่างนี้แหละ เพราะมันไม่ต้องตัดต่อเดี๋ยวเสร็จแล้วผมก็อัพขึ้นเลยนะครับ อาจจะต้องทนดูสิ่งที่ไม่อยากดูนะครับ เพราะเคยเสนอหน้าออกกล้องมาทีแล้วก็มีเพื่อนทักว่าโอ้โหพี่หน้าโหดจัง ผมก็เลยอยากให้เพื่อนดูอะไรที่มัน ไม่สะเทือนใจนะครับ แต่นี้มันจำเป็นนะครับ เพื่อความรวดเร็วและตอบได้ทันการ คือ สิ่งที่ผมเจอนะครับ เวลาเราทำคลิปเราเกมมารีวิวกัน หรือว่าแนะนำอะไรกันแบบนี้นะครับ ผมจะเจอคำถามเดิมๆเสมอ วันนี้จะเริ่มต้นด้วยเกม PKG นะครับ เพื่อนๆอาจจะชอบเกมที่เป็น PKG กันนะฮะ PKG คือเกมที่ต้องติดตั้งนะครับ ข้อดีของมันที่เพื่อนๆชอบ เพราะว่า พอติดตั้งเสร็จแล้ว มันจะมาโผล่อยู่หน้าจอแบบนี้เลยนะครับ เลือกแล้วก็เล่นได้เลย ไม่ต้องผ่านมัลติแมนไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ จริงๆเกม PKG เนี่ย วิธีติดตั้งหรือลงเกมมันเหมือนกันทุกเกมนะฮะที่เป็น PKG แต่ทุกครั้งที่เรารีวิวหรือแนะนำเกมกัน ผมก็จะเจอคำถามลงยังไงครับ ลงยังไงครับ ติดตั้งยังไงครับ ลงยังไงครับ ลงยังไงครับ แล้วก็ลงยังไงครับนะฮะผมก็จะตอบทีละท่านโดยการพิมพ์มันมีมาทั้งใน YouTube ใน Messenger นะครับใน Line มันก็ตอบทีละท่านด้วยคำถามเดิมๆนะฮะซึ่งมันทำให้เสียเวลา ผมไม่ขี้เกียจตอบนะฮะแต่มันทำให้ตอบไม่ทันผมเลยคิดว่าผมก็ทำเป็นคลิปวิธีติดตั้ง PKG มาเลยนะฮะ เพื่อนๆสงสัยผมก็จะแปะ คลิปนี้ไปให้ ดูเลยนะฮะก็ น่าจะง่ายขึ้นนะครับ เกม PKG มันคือเกมที่ต้องติดตั้งก่อนเล่นนะครับ สิ่งจำเป็นที่เพื่อนๆจะต้องมีอยู่ 2-3 อย่างนะครับ อันแรกก็คือ 1 เพื่อนๆจะต้องมี PSN ID ที่ activate แล้วนะครับ อันนี้ครับ นี่เนาะ เพื่อนๆจะต้องเคย sign in และ activate นะครับ มีอยู่หลายคลิปเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ คือมันจะต้องมีลงทะเบียนก่อนละ1นะครับ ข้อ 2 เพื่อนๆจะต้องมี USB ผมขอเรียก USB นะครับ บางคนพอผมบอกว่ามันเป็น flash drive เพื่อนๆก็จะ นึกว่ามันจะต้องเป็น flash drive เท่านั้น อะไรก็ได้ที่เป็น USB ครับ จะเป็น external hard disk แบบนี้ก็ได้นะฮะ ได้หมดอะไรที่มันมีหัวเสียบเป็น USB อย่างเงี้ย ผมถือว่าเป็น USB หมดนะฮะ นะ ต้องมีสักหนึ่งอัน ต้องลงทุนซื้อนะฮะ มันจะมีความสะดวกมาก ซึ่งผมแนะนำอ่ะ ถ้างบไม่เยอะหรือว่า เนี่ย32 กิกก็ได้ครับ เดี๋ยวนี้ไม่ถึง 200 หรอกฮะนะฮะ เพราะว่ามันมีเกมจำนวนน้อยที่มันจะใหญ่กว่า 32 กิกครับนะ แล้วก็มีหนึ่งนะมี PSN ID มี USB นะครับ จะเป็นแฟลชไดรฟ์เป็น external ก็ได้ แล้วก็ต้องมี rap ไฟล์ rap ไฟล์คือใบอนุญาตเข้าเล่นเกมนะครับ ตาผมก็แย่แย่ คือ rap ไฟล์เนี่ย มันจะถ้าเกิดใครไม่มี rap ไฟล์คือไม่มีใบอนุญาตเข้าเล่นนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆชอบพูดก็คือ พี่เข้าเกมแล้วเจอกระเป๋าโซนี่ก็นั่นแหละครับ คือถ้าเราไม่มี rap ไฟล์หรือไม่ได้ลงทะเบียนไว้มันก็จะเจอกระเป๋าโซนี่นั่นแหละครับนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องมีก็คือ 1 PSN ID นะครับ 2 ก็คือตัว external ขอโทษครับเป็น USB จะเป็น flash drive หรือ external hard disk ก็ได้ 3 เราจะต้องมี rap ไฟล์นะครับ ก็คือใบอนุญาตในการให้เราเข้าไปเล่นเกมนั้นๆได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันทีละอย่างเนาะรู้แล้วนะ สิ่งที่ต้องมีคือ 3 อย่างนี้นะครับ คราวนี้ลงรายละเอียดเพิ่มอีกนิดนึง เกมเนี่ยถ้ามันไม่ใหญ่เกิน 4 กิกเนี่ยนะครับ เราสามารถใส่แฟลชไดรฟ์ที่เป็น FAT32 ได้ อันนี้ผมทำเป็น FAT32 ไว้นะครับ ข้อดีของ FAT32 เนี่ยเราเสียบไปกับเครื่อง PS3 ปุ๊บ มันเห็นเลยครับ สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ ข้อดีคือ FAT32 นะ เดี๋ยวผมจะทำตรงสื่อให้ละกัน เสียบแล้วเครื่องเจอเลยใช้งานได้เลยนะครับ จุดเสียคือไฟล์เดียวที่ใหญ่เกิน 4 กิกมันลงไม่ได้ครับ ถ้าเป็นไฟล์เล็กๆอะครับ ไม่เกิน 4 กิกอะ10 อัน 100 อันมันก็ลงได้ครับ แต่ถ้ามีไฟล์ใดไฟล์หนึ่งใหญ่เกิน 4 กิกมันทำงานไม่ได้นะครับ อย่าลืมนะ ดีคือเครื่องเห็นเลย เสียคือใหญ่เกิน 1 อันใหญ่เกิน 4 กิกไม่ได้นะครับ อันนี้ผม format เป็น NTFS ผมรวมถึง EFAT ด้วยนะครับ NTFS หรือ EFAT ก็ได้นะครับ อันนั้นจะใส่ไฟล์ขนาดใหญ่เท่าไหร่ก็ได้นะฮะเกิน 4 กิกได้นะครับ แต่ข้อเสียคือเสียบไปเครื่องไม่เห็นต้องใช้โปรแกรมในการช่วยนะครับแต่ผมจะแนะนำวิธีลงทั้ง 2 แบบเลยนะครับ เริ่มจากแบบง่ายๆก่อนนะฮะก็คือเป็น FAT32 เสียบไปเครื่องเจอเลย ติดตั้งยังไงดูกัน ผมจะเสียบเข้าที่เครื่องนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเสียบละวิธีเช็คเนี่ย ลองดูนะฮะ ตัวผมเองจะชอบเช็คนี้ว่าแฟลชไดรฟ์มันเจอหรือไม่ ผมจะเลื่อนมาที่คอลัมน์ที่เป็นภาพยนตร์นะครับวิดีโอนะครับ ถ้าเห็นแฟลชไดรฟ์ผมก็จะเห็นเลยครับ USB device นะฮะ Cruiser Base หรือที่เป็น music ก็ได้ครับ มันจะสามารถมองเห็น USB ได้ ถ้าเป็น FAT32 เนี่ยเครื่องเห็นเลย ผมจะเช็คตรงนี้แหละครับ เวลาเสียบ FAT32 ถ้าเสียบมาแล้วผมมาดู 2 อันนี้แล้วมันไม่เจอ 1 เป็นไปได้ที่ว่ามันเสีย ข้อ 2 มันไม่ได้เป็น FAT32 เราจะได้กลับไปแก้ไขนะฮะ โอเค ผ่านขั้นตอนแรกแล้วเสียบแล้วเจอแล้วนะครับ วิธีติดตั้งก็อย่างจะง่ายเลยครับ เราก็จะมาที่ Package Manager นะครับ ถ้าเครื่องไหนแปลงแล้วมันจะมี Package Manager นะครับ ถ้าเครื่องยังไม่แปลงจะไม่มีนะฮะใครแปลงแบบ HEN run HEN ก่อน ใครเป็น CFW ก็เข้าไปเลยฮะ เวลาเราเข้าไปใน Package Manager เนี่ยครับ ถ้าไฟล์อยู่ใน US เป็น FAT32 นะครับ เราก็ลงมาที่ install package file นะครับ เข้ามาแล้วก็จะมาที่ standard ก็จะเจอไฟล์ เดี๋ยวผมจะเข้าไปใน standard แล้วเห็นไหมครับ มันก็จะเจอไฟล์เกมนะครับ ก็ติดตั้งได้เลยนะฮะ ขั้นตอนติดตั้งขอข้ามเนาะเพราะไม่มีอะไรขอกดไปมันก็ติดตั้งเลยแค่นั้นนะครับ นี่คือวิธีติดตั้ง PKG แบบพื้นๆเลยนะ เดี๋ยวเราลองไปดูแบบที่มันเป็นNTFS นะครับ คือไฟล์มันใหญ่กว่า4กิกเราจะวิธีทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอเอานี้ออกก่อนนะ ช่องนี้บ้านๆหน่อยนะฮะ อุปกรณ์ไม่มีเลยนั่งมาข้างทีวีนี่แหละ ไม่มีการ์ด capture อะไรทั้งนั้นแหละ ตอนนี้ผมถอดอันที่เป็น FAT32 ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะ หาย เสียบ NTFS นะครับ โอเค อันนี้ผมวางไว้นี่แล้วกัน เสียบอันนี้เป็น NTFS ข้อดีของมันคือมันใส่ไฟล์ใหญ่ๆได้ครับ ใหญ่แค่ไหนก็ได้ แต่ข้อเสียคือ เครื่องมันมองไม่เห็น หาจอยไม่เจอซะงั้น เดี๋ยวเราจะลองไปเช็คที่คอลัมน์เดิม เห็นไหมครับ มันจะไม่เห็นนะฮะ ไม่เห็น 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 ไม่เห็นนะครับ ไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ เราต้องก๊อปลงเครื่องก่อน เห็นไหมครับ ไม่เห็นอะไรเลย ทั้งที่ผมเสียบอยู่แล้วนะฮะ ผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้ Manakan Z นะครับ หรือว่า File Manager ก็ได้ แต่ผมว่าลง Manakan Z ตัวเดียวก็พอครับ มันเหมือนกันนะครับ มาจากบริษัทเดียวกัน คือ Manakan Z เนี่ย คือมันจัดการไฟล์ก็ได้เล่นก็ได้ ส่วน File Manager มันใช้จัดการไฟล์อย่างเดียวตัดฟังก์ชันเล่นออกไปนะฮะ ไอเนี้ยข้อดีของมันมันเห็น NTFS และ EFAT ได้เลย โดยไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรช่วยนะฮะ ไม่ต้องรัน Pref ISO อะไรทั้งสิ้น นะครับ ตอนนี้เรามีแฟลชไดรฟ์ที่เป็น NTFS อยู่ในเครื่องแล้วนะ เดี๋ยวผมจะ เข้าใช้งาน Manakan Z นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ นี่สำหรับไฟล์ที่ใหญ่เกิน4กิกใส่ NTFS หรือ EFAT นะครับ เราจะนำเข้าไปใส่ในเครื่อง ด้วย Manakan Z นะครับ มันจะโชว์เกมในเครื่องครับ เราก็ไม่ต้องสนใจเราจะกด select นะครับไอ้กดสี่เหลี่ยมกด select นะครับ เพื่อเข้าไป File Manager โอเค เห็นไหมครับ มันก็จะเห็น NTFS 0 บรรทัดนี้เนาะเขียนว่า NTFS เราก็เข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับ มันจะเห็นไฟล์ ไฟล์มีขนาด 4.34 กิกนะครับ ซึ่งมันจะใหญ่กว่า 4 กิกแฟลชไดรฟ์2ใช้ไม่ได้ เราก็ทำการ กด สี่เหลี่ยมนะครับ Manakan Z กดสี่เหลี่ยม เพื่อเปิดใช้คำสั่งแล้วก็กด สามเหลี่ยมคือ Option แล้วก็เลือก Copy ครับ ตอนนี้ถูก Copy แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ กด Select เพื่อเปิด File Manager ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ เอาไม่ขึ้น อ๋อขอโทษครับ กด start นะฮะ เพื่อเปิดหน้าต่างขึ้นนะครับ อีกหน้าต่างขึ้นมา คราวนี้เราจะไปที่ HDD 0 นะครับ dev HDD 0 เข้าไปได้เลยครับ พอเข้าไปที่ HDD 0 เนี่ย ให้เราหาคำว่า package นี่นะครับ อันนี้ packages นี่นะครับ package ก็กดเข้าไปเลยครับ หลังจากเข้าไปในแพ็กเกจนะครับ เราก็ให้เรากดสามเหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งครับ Option เราก็ทำการ paste เพื่อวางไฟล์ลงไปนะฮะ นี่ มันก็ทำการคัดลอกลงไปในเครื่อง อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ แต่ สำหรับไฟล์ที่ใหญ่ๆ ผมว่าวิธีง่ายที่สุดแล้วนะฮะ ก็รอใช้เวลาไม่นานฮะ4กิกใช้เวลาประมาณ 14 นาทีนะฮะ แต่ผม pause วิดีโอไว้ก่อน พอมัน copy ลงมาในเครื่องเสร็จแล้วมาดูวิธีติดตั้งกันครับ โอเคครับ ตอนนี้มัน Copy ลงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอปิดอันนี้ก่อนเนาะ เนี่ยก็ Copy เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิด แล้วก็ออกจากโปรแกรมมานาการ Z ได้เลยนะฮะ วิธีออกก็โปรแกรมนี้ก็จะออกแปลกๆหน่อยครับ ก็โดยการ กดวงกลมเพื่อ exit นะครับ แต่มันต้องกดค้างนะครับ กดค้างจนมัน หายไป พอดูผมกด มันก็จะเป็นเส้นมีรอบๆ โอเคก็ออกจากโปรแกรมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอมัดผมไปว่าผมรำคาญผมตัวเองมากเลย เป็นช่างภาพนี่ตลกนะครับผมไม่ได้ชอบไว้เลยนะครับไอ้ผมยาวเนี่ย แต่เวลาทำงานนี่ลูกค้าจะชอบคิดว่า ช่างภาพที่ผมยาวมันจะถ่ายรูปเก่งกว่าผมสั้น ซึ่งมันไม่จริงนะฮะ <laughs> เป็นความเชื่อตลกตลก โอเค ถนัดขึ้นเยอะ โอเคครับ โอเค เรา Copy ไฟล์ไปใส่ในฮาร์ดดิสก์เรียบร้อยแล้วนะฮะ คราวนี้เราก็มาที่ Package Manager ครับ เราจะติดตั้งเหมือนในแฟลชไดรฟ์เลยเพียงแต่จะเลือกคนละที่นะครับ เข้าที่ Package Manager Install Package File เหมือนเดิมนะฮะ แต่คราวนี้มันจะอยู่ที่ โทษทีครับ อยู่ที่ PS3 System Storage นะครับ ข้อแรกเลย เห็นไหมครับ มันก็จะเจอเกมที่เราใส่ไปเมื่อกี้ เราก็สามารถติดตั้งได้เลยฮะ เดี๋ยวผมจะลองติดตั้งเลยนะครับ มันก็ติดตั้งตามปกติฮะ พอติดตั้งเสร็จแล้วผมแนะนำนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเรา ควรไปลบไฟล์ในเครื่องทิ้งนะฮะ ไฟล์ติดตั้งนะครับ เพราะว่ามันก็กินพื้นที่เครื่อง เกมนี้4กิกก็กินหายไป4กิกอะครับ เพราะว่าเราติดตั้งมันก็ยังไป ไว้อีกที่นึงอีก4กิกกว่าๆเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่า ติดตั้งเสร็จลบทิ้งไปเลยฮะ ก็เหมือนเดิมครับรอมันติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนการใช้ rap ไฟล์หรือว่าตัว fix กันนะครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะฮะ ก็เรียบร้อยผมก็จะ back ออกมาเลยเห็นไหมครับเกมก็จะมีละบูลลี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมดูมันจะยังเข้าไม่ได้นะครับเพราะเรายังไม่ได้ใช้ rap ไฟล์นะครับวิธีการใช้ rap ไฟล์หรือตัว fix นะฮะ เกมพวกนี้ต้องมี rap ไฟล์บางเกมไม่มี rap จะใช้ตัว fix แทนนะฮะ แล้วแต่ว่าเราจะได้ตัวแก้แบบไหนมาส่วนใหญ่จะเป็น rap นะครับน้อยเกมมากที่จะใช้ fix นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะครับมันก็จะต้องควรจะติดกระเป๋าโซนี่นะฮะเพราะผมยังไม่ได้อาศัย rap ไฟล์เข้าไป ฮะมันก็จะขึ้นเนี่ย Copyright Protection Information Individual อะไรก็แล้วแต่นะครับบางอันก็อาจจะขึ้นเป็นกระเป๋าโซนี่นี่คือเข้าไม่ได้นะครับ อันนี้ผมรู้อยู่แล้วนะเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีใช้ rap ไฟล์ให้นะครับ ตอนนี้ก็จบขั้นตอนการติดตั้งแล้วนะครับส่วนเพื่อนๆที่ใช้วิธีเอาไฟล์ไปพักในเครื่องอย่าลืมไปลบไฟล์ติดตั้งด้วยนะครับไม่งั้นมันจะเปลืองพื้นที่ในเครื่องมากๆเลยนะครับ วิธีก็คงไม่ต้องบอกเนาะก็เข้าไปเหมือนเดิมนั่นแหละครับมานากันหรืออะไรก็ได้ครับ เข้าไปที่ แพ็กเกจเหมือนเดิมครับแล้วก็ไปลบทิ้งซะนะครับ โอเคครับจบเรื่องติดตั้งนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีใช้ rap ไฟล์กัน มาครับในช่วงท้ายคลิปนี้มาดูกันให้จะๆเลยนะครับแฟลชไดรฟ์ หรือ USB ที่เป็นรูปแบบ FAT 32 นะครับอันนี้มีขนาดแฟลชไดรฟ์นะว่างอยู่28 กิก28 กิกนะฮะ กับเราจะใส่ไฟล์ขนาด 15 กิกเนี่ยมันดันใส่ไม่ได้ซะอย่างนั้นนะครับเพราะมันเป็นเพราะรูปแบบ FAT 32 ครับอันนี้เกมที่ผมจะใส่ลงไปนะครับมีขนาด 15 กิกนะฮะซึ่ง 15 มันต้องใส่ไปใน 28 ได้อยู่แล้วครับแต่นี่คือจะให้ดูว่าทำไมมันถึงไม่ได้เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นมาแจ้งเลยเนี่ยครับ is too large from destination file system คือมันใหญ่เกินไปสำหรับรูปแบบไดร์ปลายทางนะ ก็คือมันใส่ไม่ได้นะครับทั้งที่ พื้นที่ว่าง 28 แต่เอา 15 ใส่ไม่ได้นะฮะเพราะมันคือแฟลชไดรฟ์ที่เป็นรูปแบบ FAT 32 มันมีข้อจำกัดฮะมันไม่สามารถใส่ไฟล์ที่ใหญ่เกิน4 กิกได้ ไม่ต้องแปลกใจทำไมพูดซ้ำนะครับเพราะตอนต้นคลิปก่อนแล้วเพราะมีเพื่อนหลายๆคนครับพอผมบอกว่าต้องเป็น FAT 32 เพื่อนๆกลับไปซื้อแฟลชไดรฟ์32 กิกซึ่ง FAT 32 มันเป็นรูปแบบ format นะครับเป็นรูปแบบโครงสร้างนะครับมันไม่ใช่แฟลชไดรฟ์ขนาด32 กิก เราก็แก้ไขนี่แฟลชไดรฟ์อันเดิมนะครับผมก็คลิกขวาแล้วก็เลือก format ผมจะเลือกเป็น NTFS หรือ eFAT ก็ได้นะครับมันใช้ได้แต่ในที่นี้เดี๋ยวผมเลือกเป็น NTFS แฟลชไดรฟ์เดิมตัวเดิมเลยนะฮะไม่ได้เปลี่ยนอันใหม่อะไรเลยนะฮะ เกมก็เกมเดิมนะครับ format ให้เห็นกันจะๆตรงนี้เลยลองมันต้องลองแบบนี้ อ่ะต่ออย่าลืมนะครับแฟลชไดรฟ์30 format รูปแบบ FAT 32 กับแฟลชไดรฟ์32 กิกมันไม่เกี่ยวกันนะฮะ แฟลชไดรฟ์8กิก16กิกอะไรก็ format เป็นรูปแบบ FAT 32 ได้ครับพอดีมีเพื่อนๆหลายคนเข้าใจผิดนะฮะ โอเคตอนนี้แฟลชไดรฟ์อันเดิมนะผม format เป็น NTFS แล้วนะครับ เดี๋ยวดูซิ เราจะเอาไฟล์อันเดิมเลยครับ15กิกเนี่ยใส่ คราวนี้มันจะต้องใส่ได้นะฮะเพราะรูปแบบมันรองรับแล้วนะครับ เนาะตัวนี้ต้องการไขข้อข้องใจครับ FAT 32เป็นรูปแบบนะฮะ ชื่อมันไปคล้ายกับแฟลชไดรฟ์32 กิกไม่เกี่ยวข้องกันนะฮะ เข้าใจตามนี้ คลิปนี้ก็คงจบแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ